นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ตัวนู้นอยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ดูจมูกแล้ว
น้องน้องน้อง ไอ้นั่นไอ้โซ่โซ่บังบังบัง
โว้โว้โว้
ตกใจตกใจไปแล้วตกใจไปแล้ว
ตามที่อยากเจอหน้า ดูจมูกแล้ว
น้องน้องน้อง ไอ้โซ่โซ่
กระป๋อง
วันนี้เจอพะยูนกี่ตัวคะ
อ่าสองตัวครับ อ่าเจอที่ อ่าหมู่บ้านหาดยาวเจ้าใหม่
ตัวเล็กตัวใหญ่คะ
อ่าอันนี้อ่ายังวัยรุ่นอยู่ครับสองตัวนี้ยังวัยรุ่นอยู่ประมาณแปด แปดปีถึงสิบปีครับ
ตัวนี้พบเห็นบริเวณนี้บ่อยไหมคะ
ตรงนี้อยู่มีอยู่ประจำสามตัวครับ แต่วันนี้เห็นสองตัว อ่าถ้าถ้ามากับบางหมานะคือพะยูนเนี่ยเจอแน่นอน ไม่ไม่ไม่ผิดหวังครับ
นักท่องเที่ยวจะพบเจอในช่วงไหนบ้างอะคะ
อ่า ช่วงนี้พะยูนเยอะมามาก็เจอเจอทุกเจอเจอตลอดเลยครับ ไม่ไม่ผิดหวังครับ ตอนนี้ก็มีก็มีที่ได้ข่าวว่าก็อ่าขยายไปที่ภูเกาะมุก อ่าเกาะมุกก็มีอยู่แล้วครับประมาณเจ็ดตัวแปดตัว ครับ
ถ้านัก
นี้น้ำเริ่มน้ำเริ่มขึ้นแล้วพะยูนก็ก็มากินหญ้าทะเลที่หาดยาว อ่า มันมันอยู่ที่ในแต่ละวันเนี่ยมันอยู่ที่ว่า แต่เรารู้ว่ามันมันจะกินบริเวณไหนอยู่ตรงไหน คือเรารู้หมด พะยูนก็ชอบกินอ่า หญ้าทะเลแบบใบมะกรูดใบมะขาม
ตอนนี้พะยูนในจังหวัดตรังมีประมาณกี่ตัว
ร้อยแปดสิบสามตัวครับ
น้ำก้าวแล้ว เรือเรือรั้วแล้ว
สละเรือ แล้วก็เข้ามาแล้วก็มีการอาจจะเสียชีวิตในช่วงนั้นด้วยก็มีนะเพราะว่าเพราะตรงนี้เป็นป่า ผมจะซ้อมเวลาตกนรกผมจะได้ไม่ถึงเท่าไหร่ เป็นฝรั่งก็ แล้วก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในถ้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้แต่ตรงนี้คือการ skill เขาก็จะละเอียด
เรื่องของหาดยาวเนี่ย ณวันนี้คือเรามาเรื่องของประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องแหล่งท่องเที่ยวที่หาดยาวหาดยาวเนี่ยเรามีหาดทรายยาวประมาณสี่กิโลเมตรติดหยงหลิงนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะหาดทรายที่นี่เนี่ยน่าจะสวยที่สุดในภาคใต้หรือระดับประเทศก็ว่าได้นะในกลุ่มอันดามันเนี่ยเราน่าจะสวยสุด นะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนรู้จักตรงนี้เราก็มีอ่าวปอที่สวยอีกระดับหนึ่งและในในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย ก็มีปีนหน้าผา มาร่วมกิจกรรมด้วยรวมถึงเรือใบนะครับ เพราะฉะนั้น ที่จัดงานเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คาดว่าในอนาคตเนี่ยก็มีการพัฒนาเกิด เพราะว่าเราได้คุยกับอุทยาน บังเอิญว่าที่อันนี้เนี่ยมันเป็นที่ซับซ้อนระหว่างอุทยานกับที่นสลนะครับ พันสามร้อย กว่าไร่เนี่ยณปัจจุบันเราก็ขออนุญาตอุทยานเพื่อ จะพัฒนา สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆ แล้วก็เรามีงบศึกษางบศึกษาของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยมีแล้วนะครับ แล้วก็ผ่าน ทางผู้ว่าก็เห็นชอบด้วยแล้วนะครับ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมืองเสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online